กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูอีกครั้ง ตอนนี้ตั้งแต่อยู่ประมาณตอนที่หกแล้วนะ ในครั้งนี้เราเออมือลงถุงกินน้ำก็ช่างแล้วกัน ตอนนี้เราได้ไปทำการฟาร์มเล็กหน่อย อันนี้ก็ฟาร์มเวลเวลขึ้นดูความรวดเร็วก็ ก็ต้องขอบคุณพวกสวนผักพวกนี้แล้วกัน กับผมยังงงกับต้นไม้นี่เลย คือต้นไม้อะไร มัน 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 มันแบบ มันมาโตเร็วมากเนี่ย อันนี้ได้มะพร้าวกินทีหน่อย อ้าว ยังตัวไม่เต็มที่ แต่เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวผมว่าจะพาดูความพิเศษของมัน อยู่ไหนนะ อันนี้ นี่ ปลูกก่อน ยังไม่ได้ใส่น้ำนะเออ ทางน้ำอยู่นี่ นี่ใช่ไหม ตักน้ำ เดี๋ยวก็แลกกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะตาย ข้าวก่อน เนื้อปลาสลาม เนื้อน่องหลาม โอเค แล้วจะโชว์ความพิเศษของต้นมะพร้าวต้นนี้แล้วกัน เห็นไหม มันยังไม่เห็นอะไรใช่ไหมเดี๋ยวต่อไว้นี่ก่อนไปหนึ่งอ้าว วิสาคาดหวัง นี่ว่าต้นมะพร้าวใหม่ไปหนึ่งอ๋อ ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม น่าจะใส่ อ้าว ใส่ไปแล้ว อืม ช่างมันแล้วกัน ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วกัน ก็เก็บของแล้วกัน การเก็บของครั้งนี้ก็กระตุกเหมือนเดิม เต็มนั่นมันต้นมะพร้าวจริงดิ คุยความเร็วระดับนั้น นี่ไงผมพามานี่ไง นี่คือต้นมะพร้าวที่ผมพูดถึง โตไวขนาดไหนดูดู เนี่ย โอ้โห ต้นมะพร้าวอะไรวะเนี่ย โตโคตรไวในชีวิตจริงถ้าลูกมะพร้าวมันโตแบบนี้นะโคตรสยองอ่ะ อันนี้เออลืมไปของเต็ม ฉะนั้นก็ทำการเคลียร์ของก่อนแล้วกัน ของครั้งนี้ก็ผมว่าจะไประเบิดประตู ผมจะลองว่ามันระเบิดประตูได้ไหม เออด้วยอะไรนะ สูตรคราฟมีอะไรบ้างก็ดูก่อน อันนี้ของยาพิษ อันนี้ไม่เกี่ยว เนี่ยต้องการปลาทองในตู้เรามีไหม อันนี้มี นี่เจอละ นี่ไงได้ปลาทองละ ต่อไปก็ขวดน้ำ เออ เก็บไม้ก่อน นี่ไม้ ไม้ก็ไม้โคตรเยอะ ไม้เยอะพอละ ทิ้ง ทิ้งตรงนี้เลย ตรงนี้ก็คาบเชือกไปแล้วกัน อันนี้ก็ทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง แล้วก็ทิ้ง ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มี เชือกเก็บไว้ เชือกก็เก็บไว้ โอ้ย นี่เชือกเก็บไว้นี้ ตรงนี้ผมได้สร้างที่กินน้ำแล้วตอนเวลาฝนตกนี้ก็ได้สบายหน่อย ของเตรียมไว้ไว เก็บของก่อนแล้วผมจะทำระเบิดเก็บไว้อันหนึ่ง เออได้ดินละ โอเค เฟลิปตกไปเท่าไหร่วะ ยี่สิบหก อันนี้อาหาร เอาดินเก็บ นี่ผง ผงอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ กะหล่ำ อืม น่าจะเป็นกะหล่ำ กะหล่ำปีหัวหอม กระเทียม อร่อย อ่า นี่ครับเชือกไป ขวดน้ำ จำได้ว่าเคยเก็บไว้นี่ตรงนี้ ระเบิดขวดน้ำ ได้แล้วมาอันหนึ่ง ฮะ อะไรนะ คือ คือการล่อสลาม อ๋อ รู้แล้วมันทำอะไรได้ คือถ้าใครเห็นเรือใช่ไหม เรือมันจะไล่มาใช่ไหม แล้วก็เอาเนี้ยโยนไปไกลๆให้สลามมันมากิน แล้วก็เราก็ว่ายไปได้ แต่ความเร็วระดับนั้น ความเร็วในการว่ายน้ำดูดูดูช้าขนาดไหน อือเป็นเต่าขนาดนี้ โอ้ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย สลามก็ใหญ่เอาเรื่องอย่างนี้นะ ดังนั้นผมก็จะไปเกาะเลยแล้วกัน ปิ้งปลาไว้ตรงนี้แหละ ปลาปักเป้าเก็บไว้ มันทำลูกศรยาพิษได้อยู่ เคลียร์ของก่อนก่อนที่จะไป เอ่อ ผจญภัย เออ ขวดน้ำทิ้งเลย อะไรคนที่ อันนี้ทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง ธนูสร้างมาสักอันหนึ่ง หอกได้ทุกอย่างได้แล้วเสร็จต่อไปก็น้ำ น้ำไปสัก กี่แก้วดิ เก็บนี้ก็ได้นี่ อ่ะนี่คิดอันเดียว โอเคแก้วเอาไปสักสาม ไม่เอาไปสี่เลย ส่วนของกิน ไม่อันนี้ที่ปลูกผัก ของกินเนื้อสลามเลยพอละ เออมีอุปกรณ์คา พีแอ็กไหมอ่ะ เศษเหล็ก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อีตรงนี้ไม่ควรกินตรงนี้ไม่โอ้ ฮ่าแล้วค่อยมาซ่อมแล้วกัน นี่ นี่คือการประจนภัยของเราสามอัน สอง สามอะไรพูดผิดขอโทษที ขออภัยด้วยแล้วกัน อันนี้ทิ้งทิ้ง ทิ้ง หมด เอาไปการ์ดเดียวพอเดี๋ยวมันหาย ท่านั้นก็ไปกันได้เลยก็ เดี๋ยวเรามีเศษเหล็กไหม เผื่อๆไว้ก่อน ไม้ ไม้ยี่สิบหก เศษเหล็ก ศูนย์ เอาไปเผื่อด้วย นี่ไงเศษเหล็กเอาไปกันเลยเผื่อ ท่านั้นก็ ไปกัน โอเคแล้วก็เข้าสู่เกมแล้ว เราจะลองไปแล้วกันถ้าออกแล้วเข้าใหม่นี่ไม่ได้ก็ ช่างแล้วกัน อืม เต็ม โอ้ โอเค มัน ไม่ได้ก็ เล่นๆอย่างเงี้ยแล้วกัน ของที่เตรียมมาก็ เก็บไว้อย่างนี้แหละ ท่านั้นก็มาสร้างบ้านกันดีกว่าวันนี้มีเสือกเยอะอยู่แล้ว ท่านี้ก็เข้าสู่โหมดช่วงบ้านเอ้ย สร้างบ้านดิ ตรงนี้ต่อตรงนี้ วันนี้ต้องสร้างบ้านดีๆ มุมนี้ ตรงนี้แล้วก็มุมตรงนี้ อ้าว ของหมดเหรอ อะไรหมด เป้าไม้ โอ้ ไม้ไม่ใช่ปัญหา เรามีเป็น เป็น เป็นปึกเลย กินน้ำแป๊บไง แล้วก็มาสร้างต่อ นี่ ต่อไปก็ตรงนี้ พร้อมประตู ประตูใช้อะไรบ้าง เชือกทั้งไม้ นี่ วิวอัพ เออ วิวแม็กละ ตันละ มีอะไรสร้างบ้าง หินประตู อันนี้พรม ครูว่าคุมจะฉลัก ปล่องไฟ อันนี้ลิฟต์ ที่อยากได้คือนี้แต่เข้าไปไม่ได้ก็ สร้างบ้านแล้วกัน เอ่อ หลังคา อันนี้เหรอ หลังคา อันไหนหลังคา หลังคาอันไหน อันนี้ อันนี้ ประตูปิดเปิด มีหัวสลามตรงนี้ด้วยของเรา อันนี้ใช่ไหม บ้านเราไม่ได้เป็นลูกทรงแบบนี้ อยากเป็นลูกทรงสี่เหลี่ยมๆ เบสิก เบสิก ง่ายๆ อันนี้ปะ ไม่ใช่ อันไหนล่ะ อันเนี้ย เอา ขวานพัง สร้างใหม่ เอาไม้จะหมด เปล่าเพิ่ม อยู่ใส่ อยู่ไหนกันบ้างนะ มันนี่เลย ไม้เอาไปเยอะๆด้วย แล้วเชือกใกล้จะหมดแล้วด้วย เชือกตรงนี้มียี่สิบห้า ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ไม่สูงเนาะ พอได้ โอเค ตรงนี้ได้แล้ว มุมนี้ นี่ตรงนี้ ลิฟต์ตรงนี้หรือเปล่านะ เอาลิฟต์ตรงนี้แหละ นี่ลิฟต์ก็บนไดอะ เอาไปบนไดขึ้นดีกว่า โอ้โห ใช้ประตู ลำคาตะปูนะไหม เออ คามาให้หมดเลย รวย อ้าว ตะปูเสร็จแล้วก็เศษเหล็ก ลำบาก อยู่ไหน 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 ใช้เยอะไหม เยอะไหม ไม่เยอะ ไม่เยอะก็อุ่นใจ หัน หันไปอีกด้านหนึ่งไอ้น้อง ไอ้น้อง เอ้ย มันจะสร้างมานี้ เออ ตรงแบบนี้แหละ มุมไหนได้อะ มองไม่เห็น ดูตัวนี้ออกก่อน ยี่เสียดายของก็เถอะ เออ มุมนี้ได้แล้ว เอามีรู เอาออกไม่ได้ แล้วจะสร้างมันทำไม เปลืองของ เอาเป็นบนไดก็ บนไดก็ไม่เว้นนะ อ่ะ ยุบให้เทคเลยอ่ะ ยอมไปเอายอมไปเอากาวกันนะอ่ะ เดี๋ยวไปเอากาวก่อน อืม จบ ทุกปัญหา ที่เจอ เออ อ่ะ เอา เอาติดติดกัน โอ้ย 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 เดี๋ยว โมไดนี่ใช้ของแพงด้วย เอาแบบติดๆเลยไหม มันดูข้างบนไม่ได้ มันต้องตั้งข้างล่างอะ อ่ะ ตรงนี้ก็ปีนไม่ได้ ชั้นสองก็ไม่ต้องทำละ อืม ปิดไปเลย จบ จากนั้นก็ได้เวลาตกแต่งละ อืม ต่อไป มันมืดเกินไปใช่ไหม อันนี้ปักไว้ข้างนอกดีกว่า อ้าวหิว ไม่ดูนี่ น่าจะตายแล้ว กินเลย อืม ตาสว่าง อ่ะ ดื่มน้ำด้วย ต่อไปมีอะไรให้เราสร้างไหม มี นี่คือนาฬิกาเหล็ก เสริมความบารมีตัวเอง แล้วก็ก็สร้างนี่แล้วกัน นี่ของที่โคตรจะเบสิก นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรหมด อะไรหมดอีก เอาไม้ เอ้ย น้ำปั่นปลาได้ไหมอะ ตรงนี้น่าจะได้เนาะ อ้าว น้ำปั่นปลาก็ไม่ได้อีก น้ำมันปลาไม่ได้อีก ก็ต้องสร้างอันนั้นด้วย ที่เผาวันเล็กเนี่ย ใช้ไม้หนึ่ง อ่า อันนี้ก็ใช้ไม้หนึ่งกัน เออ ไม่มีปลาสักตัวเลยแฮะ ไม่มีปลาเลยสักตัว ถ้างั้นขอ จิกอันหนึ่ง ส่วนเตียงนี้ก็เอาไว้ตรงนี้แหละ ไม่ไม่เกะกะมาก มันนอนใกล้ๆกับปลาดีกว่าเนี่ย นี่ ปลาเอ้ย มาให้ข้ากินเลย น้ำมันปลา อ๋อ มืดแล้ว บรรยากาศบ้านก็ดูดีนะ แต่มันไม่มีไฟ สิ่งแรกในการที่ต้องการไฟก็คือไม้ คือไฟแถวบ้านเรามัน มัน มันมืด มันมืดเกินไปจน บางครั้ง ก็ลำบากในการมองด้วย แล้วก็ต้องหาทำด้วยนี่ นี่ไงไม้ เราจะทำการตอก ตรงนี้เลย จุด น้ำมันปลา น้ำมันปลาอีกแล้ว ไม่อยาก ปลาสุกนี้มีกี่นะจะเอาน้ำมันปลาอย่างเดียวเลย คือมันใส่แล้วมันได้ตลอดใช่ไหม เออถ้างั้นก็ เฮ้ย สลาม สลาม ตายซะ ตายซะ อืม กูจะแต่เนื้อไม่หัว อืดตรงนี้แหละ โอเค แล้วก็ ทำให้เท่านี้แหละ แล้วก็ เดี๋ยว ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้ากันแล้วกัน ครั้งนี้ก็พอแล้วล่ะ ส่วนบ้านก็ได้แล้วนี่ บ้านนั้นอบอุ่นตรงนี้ ดูดูดู บ้านสี่เหลี่ยมๆ เอ้ย นี่ บ้านเหลี่ยมๆ อันอบอุ่น ท่านั้นก็ ไว้เจอกันคลิปหน้ากันนะ ก่อนเราจะปิดคลิปก็ ดาบปุ๋ย ไว้เจอคลิปหน้ากันนะครับ บ๊ายบาย